สวัสดีครับ มาวันนี้พามาชมเจ้า SK 140 กันหน่อยนะครับ ว่าช่างทำไปถึงไหนแล้ว มา โอ้ วันนี้ดามซองล้อนำนะครับ มาดูนะ นี่ ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆ นี่ครับ ตัวนี้จะดามเหมือน140 XM นะครับ อาจจะไม่ เหมือนมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็คล้ายๆกันนะ เป็น เหล็กตันนะครับ นิ้วคูณนิ้วนะครับ ดามฝั่งนี้2แล้วก็ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ ฝั่งนี้2นะครับ หมดปัญหาเลยเรื่องเฟรมทางนะครับ ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เหมือนกันครับ บนล่างครับ ช่วยในการถ่างอย่างนี้นะครับ กันช่วยได้เยอะนะครับ มาดูข้างนอกฝั่งนี้หน่อย โอ้แจ๋วเลยครับ นี่ ใส่เรียบร้อย อันนี้คือยังไม่ได้เชื่อมนะครับ คือแต้มไว้ก่อนนะครับ พอดีช่างเขาบอกว่าถ้าได้ปุ๊บเขาก็จะลงมือเชื่อมปรื๊ดเลยนะครับ วันนี้น่าจะเสร็จนะครับ ถ้าฝนไม่ตก เมื่อวานฝนตกมันก็เลยไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเสร็จก็จะเอาไปบ้าน แล้วก็ไปล้างอัด พวกน็อตไบแท็กนะครับ ก็มีรวมนะครับ ตามการใช้งานนะ ก็อัดอยู่หน้างานกับอาจารย์ชูกับเหล่าน้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ครบนะครับ รู้สึกว่ายังจะมีเป็นบางตัวยังมีไม่แน่นนะครับ คือพวกไบแท็กพวกนี้นะ ถ้าเราใช้งานปุ๊บ ถ้าปล่อยให้น็อตพวกนี้เล่นตัวได้ มันจะทำให้ รูน็อตในไบแท็กเนี่ย มันหลวมมันเล่นตัว มันคลอนได้ เพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยนะครับ คือรถ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่า ถ้าใช้งานไปบ่อยๆ อาจจะมีหลวม อาจจะมีคลอนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง สังเกตนะครับ เราต้อง ทำการรัดเข้าไปให้มันแน่นนะครับ ถ้าปล่อยไว้ปุ๊บเสียเลย ใบแท็กก็จะเสีย เวลาซื้อน็อตใหม่มาใส่ มันก็ รูน็อตในใบแท็กเนี่ยรูมันจะใหญ่ มันจะโบ มันจะคลอนได้ ซึ่งเราอัดแน่นแค่ไหนมันก็ไม่อยู่นะครับ มาดู ปั๊มกันหน่อย ปั๊ม ตรงนี้ นี่ครับ ก็ไม่เยิ้มนะครับแต่สังเกตดูว่า จะมีเยิ้มอยู่ตรงนี้หน่อยนึงแล้วครับเนี่ยตรงเนี้ยตัวนี้นะ นี่ครับข้างในตรงนี้ครับเนี่ย ตรงนี้มีคราบฝุ่นจับแล้วมีคราบน้ำมันอยู่ เดี๋ยวเอาไปบ้านจะได้ล้างแล้วก็ ทดสอบดูว่าน้ำมันมันรั่วมาจากตรงไหนจะได้เปลี่ยนโอลิงนะครับตัวนี้เป็นพวกชุดโอลิงมันหมดสภาพ เดี๋ยวกลับไปก็จะเป็นกองโซล่านะครับ1 2 3ซื้อไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยน เอ้า นะครับ
อันนี้
สวัสดีครับ เป็นยังไง
ไม่ได้เป็นยังไง
อ้าว
อันนี้ไม่เปลี่ยนเหรออันนี้นี่อันนี้เอาไว้ทำไม
อันไหน เนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อรัดอยู่เนี่ยผมนึกว่าขาดผมนึกว่าขาดไปแล้ว
เปลี่ยนทำไม โอ้ยอะไรนี่ช่างเกลนี่
ผมมองไม่เห็นมันเขอเอื้อน
มองไม่เห็นบ่
ครับ เมื่อกี้
เมื่อวานฝนตกแรงไหม
ตกเมื่อคืน
ตกเมื่อคืน เมื่อวานไม่ตกเลย
มันไม่ได้ตก
ตอนกลางวัน อ๋อ ไหนช่าง
จะเอากลับแล้วล่ะ
มาถึง ฮะ
จะเอากลับไปละ
ใช่เนี่ย
อ๋อ
เอากลับแล้วเนี่ยอยากเอากลับแล้วเนี่ย จอดนี่นานแล้ว อุ้ยลืมว่าจะซื้อน้ำกลั่นมาลืม อยู่นี่มีไหม
ไม่มีน้ำกัน
ไม่มีบอก
ไม่มีครับ
มีแต่น้ำอะไร
มีแต่พวกน้ำดื่มตามร้านค้าเงี้ยมีครับ
อ๋อมีแต่น้ำดื่ม
ครับ <laughs>
คันนี้นี่ช่างแก้วได้ทำไหม
อันนี้ ไม่ได้ทำครับ
มีส่วนร่วมกับเขาไหมเนี่ย
มี
ฮะ มีทำอะไร
เหมือนกัน
ทำอะไร
วันนั้นน่าจะ มีอะไรมีเหมือนกันเนี่ย
ทำอะไร
เดี๋ยวเขาจับวันนั้นน่ะดู ตอนเขารื้อ ไอ้แท็กออกมาน่ะ
เนี่ยถ้าช่างแก้วทำอ่ะผมว่าเสร็จนานแล้วเนี่ย
ล่ะ
ใช่
อ๋อ
ถ้าช่างแก้วทำผมว่าเสร็จแล้วแหละเนาะ
ล่ะ
ทำไมไม่ทำให้สักทีเนี่ย
มันเสร็จนานแล้วไม่ใช่เหรอไม่มาเอา
ฮะ ยังนี่ยังไม่เสร็จเลย ต้องมาดูมาตรวจกันว่ามันเหลือตรงไหนอีกคือ
มาทำเพิ่มป่ะเนี่ย
เรายังไม่เข้าตาเราต้องสั่งทำเพิ่ม
อันนี้ก็มันได้อันนี้อย่างนี้มันก็ไม่เสร็จ
ฮะ
อย่างนี้มันก็ไม่เสร็จพอมาอีกวันนึงก็เพิ่ม
เอา
พอรุ่งเช้ามาอีกวันก็เพิ่มอีกมันก็ไม่เสร็จ
เพิ่มใช่
อย่างนี้เราทำไปเรื่อยๆก็ต้องไปทำการบ้านมาเยอะๆหน่อย
เพิ่มไปเรื่อยๆ
งานมันจะได้ออกมาแบบเป๊ะไง
ในช่าง นะ
พอคิดเราทำการบ้านมาเราคิดจะเพิ่มอะไรก็เพิ่มเดี๋ยวมันออกมามันเป๊ะเองงาน จะแข็งแรงเลยทีเนี้ย
มาดูช่างเชื่อมแล้วมา อันนี้เขาเรียกว่าเชื่อมอะไรเนี่ย ฟักคอไหม
CO2 ครับ
CO2 แล้วฟักคอเป็นแบบไหน
พอจะเป็นลวด เป็นเหมือน มันจะเป็นขี้ เชื่อมออกมามันจะเป็นเกล็ดเหมือนลวดทูบ
อ๋อ อ๋อ
ใช่แต่ใช้ลวดเหมือนกันลวดจะออกสี ขาวๆ
คือใช้ม้วนแบบนี้เหมือนกัน
มันมีอยู่ม้วนเหมือนกันสีมันจะขาว
อ๋ออันนี้มันเป็นสีอะไร
ใช่ อันนี้เป็นสีทอง
อันไหนเหนียวกว่ากัน ฟักคอกับอันนี้
มันขึ้นอยู่กับชิ้นงานครับ
บอก
ดีคนละอย่าง
อ๋อ
ครับ
ดีคนละอย่าง
ใช่ งานรอยใหญ่ๆเขาส่วนมากจะใช้พับคอ
พวกใหญ่ๆนะ
ใช่แต่ก๊าซมันต้องก๊าซผสมแต่ CO2 อย่างเดียวมันควบคุมมันไม่ได้
ใช้การ์ดแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับมันได้แต่มันไม่ประสิทธิภาพไม่ดีพอ
อ๋อ
ผมเห็นที่ใช้กันผมใช้ก๊าซผสมรุ่นผมนี่แหละ
ครับ อืมอืม แต่ว่าเครื่องนี้ก็เชื่อมฟักคอได้ใช่ไหม
เคยใช้ เครื่องนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
พับคอไม่ได้เครื่องของมันเลยนู่น
เป็นไร
รุ่นนู้นได้ มันจะมีรุ่นของมันครับ
อ๋อรุ่นนี้ได้
รุ่นนี้ได้ รุ่นนู้นได้
นี่มันใหญ่ใช่ไหม
ข้างหน้าครับให้รุ่นนู้นยิ่งดีเลย
อันนี้มันใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่และการ
ตู้นั้นมันเล็กมันเชื่อมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ระบบของมันครับ ตู้คนละระบบกัน
อ๋อ ครับ
ครับผม ตู้อันนี้เชื่อม ใช่อันนี้เชื่อมพับคอแล้วก็เชื่อม CO2
อ๋อ
แต่ตู้โน้นเชื่อม ลวดทูบได้
เนี่ย
ครับผม เชื่อมเป็นหัวเชื่อมลวดทูบได้
อันไหนเชื่อมง่ายกว่ากัน
พอๆกันครับพอกันขึ้นอยู่กับการเชื่อม โอ้ความถนัดของ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
ไม่ได้ลากเลย อันนี้เราเชื่อม ลากทีเดียวจบเลยใช่ไหมหรือว่ามีซ้ำอีกไหม
แล้วแต่น้องเขาดูฝีมือน้องเขาว่าจะทำไง
อ๋อแล้วแต่ฝีมือคนเชื่อมเลย
ครับผม
ไหลลื่นเลยปรื๊ดเลยเว้ย อันนี้น่าจะรอบเดียวนะ
ครับผม
ถ้าอีกรอบหนึ่งมันจะใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ แต่พับคอเนี่ย รอบเดียวเลย
ฟักคอ
ครับผม
ลวดมันใหญ่กว่ากันเหรอ
ใหญ่กันนิดเดียวเอง
อ๋อ
มิลน่าจะ 1.2
ครับ
อันนี้ 0.9 อันนั้น
อันนี้ 0.9
ครับ
ฟักคอ 1.2
มันจะมี 1.0 เหมือนกันต่างกันแค่นิดเดียวเอง โอ้ ไหลลื่นเลย แต่ปักคอถ้าไม่สะอาดเนี่ยเชื่อมไม่ได้เลยใช่ไหม
ปลั๊กโคนะ
ใช่ชิ้นงานต้องเลี่ยมไม่ต้อง
ต้องเลี่ยมเลยใช่ไหม
ใช่ต้องขัดก่อน
อ๋อ
ต้องเป็นเหล็กชิ้นงานใหม่ๆไม่งั้นมัน
ครับ
ถ้ามีอากาศมันจะเป็นไดออกไซด์ทันทีเลย
อืม
ความแข็งแรงก็จะไม่มี
มันเป็นไดออกไซด์เลย
ใช่ครับ
มันไม่ได้เป็นคาร์บอน
ไม่ได้เป็นคาร์บอน
อืม
ไม่ งานมันจะเป็นไดออกไซด์ออกมาแล้วมันก็จะเป็นฟองอากาศเนี่ย
อืม อ่า โอ้ เอาเก็บปลาไหลเลยช่าง
ครับ
<laughs>
ครับผม